4 6 5 ยิ้ม
ยิ่งนาสิยำเปลือกแค่ ทาปากเปลือกแค่ก็ยำ
เจ็บปากแน่นี่
เปลือกแค่ก็ค่อยหายเร็ว
อืมนั่นแหละ
อ๋อไม่ได้เจ็บปากนะนี่มัน
เขาเรียกว่าร้อนใน
ต่อไปข้ออะไร
นั่นแหละมันก็หายเหมือนเดิม
เป็นแผล
ไม่แล้วลิ้นค่อยออกมาเดียว
ต่อไปอะไรคะ 5ลบ2
5 ลบ
ไปเก็บนะเดียวไปเก็บ เก็บ
5ลบออกไป2เหลือ3
ค่ะ
เอาบวกว่ากูเรียกบวก
9นี่เหรอ9แม่
ใช่ ใช่ค่ะลูก
9ลบพ่อเหลือ4
โอ้9ลบ5เหลือ4อุ้ยเก่งจังเลย เอาข้อต่อไป
4ลบ3เหลือ1
อืม
4ลบ3เหลือ1
ค่ะ ข้อต่อไป
8ลบ7 1 2 3
ค่อยๆนะ
8 ลบ7เหลือ1 2 3 4 5 6 7เหลือ1 6ลบเอ้า6ลบ6มันเป็นไรยังไงอ่ะ
ก็เอาขึ้นมา6นิ้ว
ยังไง6
6นิ้วเป็นแบบไหน ทำดีๆลูก
จะให้เห็น
เอา6นิ้วเอา
6นิ้วต้องเป็นแบบนี้แต่ว่า6นิ้วมันเป็นแบบนี้
ใช่ ไม่ใช่ก็
มันไม่ครบหกไง
เอา 6ไง เอา6ลบ6เป็นยังไง ก็มี6แล้วก็นับออก6จะเหลือเท่าไหร่ ฮะ มี6ลบออก6 เหลือเท่าไหร่
ยกหกนิ้วขึ้นมายกหกขึ้นมา
ยก6 แล้วทีนี้ลบ 6ลบ6ลบ
อ่ะลบออกไปเลย
เหลือ
เหลือ
ใช่
0
ก็แค่นั้นเอง
ถ้ามันลบมันจะได้0
จ้าถ้า6ลบ6ถ้า6ลบตัวเองก็เท่ากับ 0
ถ้า 8ลบ8ก็ได้0
ใช่ ถ้าอันไหนที่มันลบตัวเองจะได้0หมดเลย ข้อต่อไป
5ลบ1 2 3 4มัน1ทำไมมัน1เยอะ
เออ
คนเขียนนี่ผีบ้าจริงๆเลย
ใครเขียนคะ
แม่เนี่ย
เอาตั้งใจว่าให้แม่ชัดๆเลย
นิ้วก้อยหนึ่งนี่นะนิ้วก้อยหนึ่งนี่นะ
4 ลบ0เหลือ0
ใช่4ลบ0จะเหลือ0ได้ยังไง คิดดูดีๆสิคะ
เดี๋ยวข้อมัน4นิ้วลบออกไป
ลบ 0
0ก็เหลือ0นี่ แม่ผีบ้ายังไงวะ
<laughs> ไม่ใช่
สอนลูกไม่ดีเลย
เดียฟัง ถ้า4ลบ4มันได้0แต่ถ้า4ลบ0ต้องเหลือ ก็คือไม่ได้ลบอะไรเลย มี4แล้วไม่ได้ลบอะไรออกไป ลบ0ก็เหลือ
4
ใช่
แค่นั้นก็ลบไม่ได้ ไม่ตัวนี้ยังไม่เข้าใจ
อ่ะต่อไป
เข้าใจแต่ลบเลขเนาะ
7
7 7 7 ลบ4
ลบ
1 2 3 4เหลือ3
โอ้เก่ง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 
2ลบ1เหลือ2
โอ้เก่งมาก
6ลบ5เหลือ6ลบ5เหลือ1
เสร็จหรือยังคะ ส่งคุณครูนะทีนี้จะไปไหน ไปไหนมารอดูมารอฟังก่อนเร็วๆ50
โอ้ย
ลบ 5ถูกต้อง
นักเรียนป่วยขา
ทำไม
ไม่มีขาอ่อน
เป็นตะคริวเหรอ
ไม่
เป็นอะไร
อยากเตะแม่
เอามาเตะแม่ทำไมล่ะลูก
แม่ครู
<laughs> แม่กูไหนเดี๋ยวมาดูสินี่มาดูสินี่
แม่ครู แม่ครัว
มาดูสินี่มาดูสินี่มันถูกไหม อ่านให้แม่ฟังสิแม่จะบอกว่าถูกหรือไม่อ่านให้แม่ฟังข้อที่1 10
10ลบ5เหลือ5
ถูกต้องอ่านเดียวก็ขีดเครื่องหมายถูกข้างๆเหมือนแม่ทำ ข้อต่อมา
5ลบ2เหลือ3
ถูกต้อง เดี๋ยวต้องฟังก่อนว่าแม่บอกถูกต้องไหมถึงขีดถูกข้อต่อมา
9ลบ5เหลือ4
ถูกต้อง ข้อต่อมา
4ลบ3เหลือ1
ถูกต้อง ข้อต่อมา
8ลบ7เหลือ1
ถูกต้อง ข้อต่อมา
6ลบ6เหลือ0
ใช่อย่างนั้นเลยลูก ข้อต่อมาลูก
4 7ลบ
ข้อต่อมาก็คือ4ลบ0เหลือ
4ลบ0เหลือ
4
4
ค่ะถูกต้อง
ถูกต้อง
ข้อต่อไป
7ลบ4เหลือ3 ถูกต้อง
ถูกต้อง
3ลบ1เหลือ2ถูกต้อง
ถูกต้องข้อต่อมา
6ลบ5ถูกต้อง
ถูกต้อง6 ลบ 5
แต่ว่าคนเขียน6มันเงินตรงนี้หน่อย
คนเขียน6มันไม่สวยใช่ไหมอันรวมคะแนนสิ
แม่ดาวค่ะแม่ครู
นับรวมคะแนนไปนับรวมคะแนนเร็วๆ
แม่อันนั้นไม่ลง
ไปนับรวมคะแนนเร็วๆไปนับรวมคะแนนซิเดียจะได้กี่คะแนนนับที่แม่ขีดเครื่องหมายถูกว่ามีกี่อัน มีกี่ข้อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เหมือนกัน
โอ้ได้ 20ข้อถูกหมดเลยเหรอ ทำถูกหมดเลยเลยเดีย
แม่ชื่อว่าอะไรเนี่ย
ทำไมเดียเก่งจัง
ชื่อว่าอะไร
ครูนกนั่นน่ะครูนกสอนภาษาอังกฤษด้วยเหรอ blue สีอะไร blue Blue สีฟ้า red
สี
red แดง
แต่เอาทำไมเดียวไปหมด
อันนี้ white ไง white ไม่ต้องระบาย อันนี้ white white แปลว่าขาวอย่าระบายนะ เดี๋ยวก็ถูกหมดไง นี่ไงเดียเขียนชื่อตัวเอง เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูนี่ไง นี่ไงที่นาเดียเขียนชื่อตัวเอง นี่ไงตัวหนังสือเดียว่า เขียนว่านาเดือ
เดียเด้อ
นาเดียเด้อเอาเขียนให้ดูสิ เขียนนาเดียสวยๆสิ นา เดีย ถ้าอัญมณีแสงแก้วเขียนได้ไหม
เจ้า
ไม่ได้ เอาเขียนตรงท้ายๆน่ะ หนุนๆท้ายๆหนุนท้ายๆกระดาษเห็นไหม กระดาษมันจะเป็นว่างๆท้ายๆกระดาษ นาเดียชอบเรียนวิชาอะไรที่สุดเลยลูก
ภาษาไทย
เหรอ วิชาภาษาไทยมีอักษรอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างภาษาไทย สระอะ
สะ
สระอะไรอีก
แม่
ขา
แดง สลับดำนะ
เดียจะไปไหนลูก
แดงสลับดำ เป็นอะไรเป็นไหน
วันนี้เดียเป็นอะไรเดียอยากเขียนหนังสือเหรอคะ เหรอ เดียไปเห็นโจทย์อยู่ที่ไหนเดียมาถามแม่ ฮะ เดียไปเห็นเลขอยู่ไหน เดียเลยเอามาถามแม่ ให้แม่เขียนให้เขียน ให้แม่เขียนให้ตอบ เดียไปดูเลขอยู่ไหนมา เดียไปดูโจทย์เลขอยู่ไหนมา ที่บอกว่าแม่ เดียเอาไว้ในใจเป็นแล้วน่ะ
เดียทำเอง
แม่รู้แล้ว เดียไปเห็นอยากตรงไหน เอา6 บวก 5เป็นเท่าไหร่
หก หก หก
เอา6ไว้ในใจยังไง ทำเป็นหรือเปล่า หรือว่าทำเป็นเป็นบางครั้ง เหรอ
หก
บางครั้ง
มีหก เอาหกหกบวกห้าเอาหกไปในใจแล้วเพิ่มอีก7 8 9 10 11 11
เก่งมาก ถ้า6ถ้า7บวก5ล่ะ
7 บวก 5ไม่เอายังไม่ทำเรา
เหรอ แล้วถ้า5บวก5ล่ะ
5 บวก 5ไม่เอา
เหรอ แล้วหนูเอาอันไหน
เอาอันที่อยู่ใจแม่
เอาที่อยู่หัวใจแม่ พูดกวนอีกแล้ว
ในบ้านไปทำแม่ดาวเขียวแม่ดาว
นั่นไงก็อยู่ตรงนั้นตัวเอง <laughs> ก็อยู่ข้างหน้าตัวเองไงก็หาไม่เจอ
เดี๋ยวจะวาดงู
มารูปอะไร
วาดรูปคน
ไหนถ้าวาดให้แม่ดูดิ
<laughs> เดี๋ยวจะวาดแม่ผมยาวๆเลย
วาดสวยๆนะ ไหนวาดให้แม่ดูเลยแม่จะถ่ายใส่กล้องเนาะ เอาวาด ทำไมถึงเขียนข้างซ้ายล่ะลูก
เขียน
เอาวาด วาดดี ขีดอะไรนักหนา
ก็ได้
วาดพ่อแม่ลูกเร็วๆนี่ จะถ่ายให้ดู จะถ่ายให้ป้าดู วาดพ่อแม่ลูกนะ
จะว่าแม่ดาวผม
เป็นคนละเอาวาดดูดิ
ผมสั้นๆไม่ยาวนะ
ไม่ผมยาว
ไม่
กลัวแต่แม่สวยกว่าตัวเอง
ไม่ดาวหนังรวบผมไว้เหมือนเดียแบบนี้นี่
โอเคโอเคเอาเร็ววาดต่อ
ทีนี้ก็มี
มีเริ่มมีแขนแล้ว
วาดแม่นี่แม่ยิ่งผมยาวมากเลย
แค่
อะไรนั่น วาดสวยๆหน่อยดิ
ก็ กระโปรง แพมเพิร์ส
แม่ไม่ได้ใส่แพมเพิร์ส
แพมเพิร์สที่แม่